สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ผมก็มีเรื่องราวนะครับผมของสาวจากสหราชอาณาจักร ขอกลับมาทำตามความฝันนะครับ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้เธอไล่ล่าความฝันจนสำเร็จนะครับ จากผู้หญิงที่มีหุ่นอ้วนท้วมนะครับมีน้ำหนักมากกว่า100กิโลนะครับเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับมาวันนี้นะครับเธอกลับมาพิชิตจุดเริ่มต้นของเธอ เรื่องราวของสาวเคที่เนี่ยนะครับผมซึ่ง ที่ผมพูดให้เพื่อนๆฟังตัวผมเองก็เพิ่งฟังคลิปของเธอคลิปนี้ซึ่งผมก็แอบสงสัยแล้วก็ติดตามเธอมาหลายวันแล้วนะครับผมก็เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้นะครับผมถึงมาปั่นจักรยานในประเทศไทยคนเดียวย้ำนะครับว่าเธอมาปั่นจักรยานในประเทศไทยคนเดียวผมติดตามคลิปของเธอเมื่อ7วันที่แล้วนะครับเริ่มจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ บินตรงนะปั่นมาจากกรุงเทพเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับขึ้นสู่ภาคเหนือของประเทศไทย โดยปั่นจักรยานเพียงคนเดียวนะครับเธอเพิ่งมาเปิดเผยตอนคลิปล่าสุดของวันนี้นี่เองนะครับซึ่งผมดูไปแล้วรู้สึกประทับใจกับคลิปของเธอมากเธอบอกว่าเธอเนี่ยรักประเทศไทย นะฮะเธอบอกว่าเธอรักประเทศไทยประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นที่เธอทำตามความฝันได้จนถึงวันนี้ผมเองไม่มีโอกาสย้อนกลับไปดูคลิปของเธอเมื่อ7ปีก่อนแต่เธอก็มาเฉลยในคลิป สุดท้ายของเธอว่าเมื่อ7ปีที่แล้ว เธอมีโอกาสได้ปั่นจักรยานร่วมกับเพื่อนๆของเธอซึ่งเมื่อ7ปีที่ผ่านมาหุ่นของเธอไม่ใช่หุ่นเหมือนณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูน้ำหนักเธอมีมากกว่า100กิโลนะครับซึ่งครั้งแรกที่เธอปั่นจักรยานคือการปั่นขึ้นดอยอินทนนท์แต่ช่วงนั้นก็คือปั่นกับเพื่อนๆของพวกเธอทุกคนแล้วก็นะครับในขณะที่เธอปั่นขึ้นดอยอินทนนท์เมื่อ7ปีที่แล้วน้ำหนักเธอมีมากกว่า100กิโลซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปัจจุบันนี้น้ำหนักตัวของเธอเนี่ยผมเดาว่าน่าจะประมาณ 40-50 กิโลเท่านั้นเองผู้หญิงคนนี้นะครับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเธอเนี่ยคือแรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายคนที่ต้องออกมาลุกทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เคที่ก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจ เธอยังสร้างช่อง YouTube ด้วยนะครับซึ่งผู้ติดตามของเธอเนี่ยเป็นแสนคนเลยนะครับแล้วเธอเนี่ยตัวเธอเองนะครับตัวของเคที่เนี่ย เธอขอกลับมายังจุดเริ่มต้นของเธอและจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เธอเริ่มฝันนะครับแล้วก็ทำให้เธอได้กลับมาเยือนอีกครั้งและในช่วงท้ายๆคลิปนะฮะเธอได้บอกว่าสิ่งที่เธอชอบคนไทยสิ่งที่เธอชอบประเทศไทยคืออะไรรู้ไหมคนไทยทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกคุณโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับในตอนใกล้จะท้ายคลิปเธอได้อาศัยรถของชาวบ้านนะครับผมเพราะว่ามันมีจุดที่ทางราชการเนี่ยไม่อนุญาตให้ปั่นรถจักรยานอาจจะด้วยกับแบบอาจจะมีสิงสาราสัตว์นะครับทำร้ายเธอก็ได้นะครับก็คือเธอเนี่ยจะต้องไปเส้นทางนี้นะครับแต่ว่าจักรยานเธอเนี่ยปั่นไม่ได้แล้วเธอก็ได้ขอรถชาวบ้านเนี่ยขึ้นรถไปเป็นรถถึงจะเป็นรถกระบะก็แล้วแต่นะครับแล้วเธอก็อัดในคลิปว่าประเทศไทยนี่แหละเหตุผลที่เธอเนี่ยรักประเทศไทยทุกครั้งที่เธอมาเที่ยวประเทศไทยขอแค่พวกคุณต้องการความช่วยเหลือผู้คนประเทศนี้จะช่วยเหลือพวกคุณโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนตอนที่เธอลงคลิปเนี่ยตอนที่เธอลงรถขออภัยตอนที่เธอลงจากรถของชาวบ้านเนี่ย เธอเนี่ยพยายามจะเอาเงินให้ชาวบ้านแต่ชาวบ้านเนี่ยปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธคือไม่เอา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 เธอก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยอยากให้นะครับเธอเนี่ยอยากให้เธอก็เลยโยนใส่ในรถเลยแล้วเธอก็บอกขอโทษนะแต่ฉันน่ะอยากให้พวกคุณจริงๆเอาไปใช้เถอะเธอพูดอย่างนี้ผมฟังแล้วรู้สึกประทับใจจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับอยากไปดูสตอรี่เรื่องราวของเคที่นะครับผมก็ตามไปดูกันได้นะครับซึ่งผมก็เอามาเล่าเพียงแค่คร่าวๆเรื่องราวต่างๆในคลิปวิดีโอของเธอที่เธอถ่ายทอดลงไปเนี่ย7วันไปตามดูได้นะครับตั้งแต่คลิป7วันที่ผ่านมาแล้วก็คลิปล่าสุดวันนี้เพิ่งลงไปนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากย้อนไปดูนะครับว่าเมื่อ7ปีที่แล้วสภาพของเธอเป็นยังไงแล้วทำไมเธอถึงกลับมาประเทศไทยแล้วไล่ล่าความฝันไล่ล่าเป้าจุดแบบประเทศไทยคือดอยอินทนนท์นะครับจุดที่ทำให้เธอย้อนกลับมาเมื่อ7ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมไปดูแล้วก็ผมรู้สึกประทับใจนะครับผมกับนักท่องเที่ยวที่มีความระลึกถึงนะประเทศไทยของเรานะครับถือว่าประเทศไทยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตเธอนี่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในทางที่ดีนะครับจากเมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองปล่อยน้ำหนักกินเที่ยวไปวันๆกลับกลายเป็นนะครับมาลุกขึ้นปั่นจักรยานปั่นจากกรุงเทพนะครับทุกคนปั่นจากกรุงเทพถึงจุดสูงสุดของประเทศไทยคือดอยอินทนนท์นะครับเรื่องราวทั้งหมดคือเรื่องราวของคุณเคที่นั่นเองนะครับบอกผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามไปดูคลิปของเธอได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับฟังรับชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ